ก็ผมก็ได้ไอเดียจากการที่เราเนี่ยเคยเห็นพญานาคตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ก็ เราก็แบบพอจินตนาการได้บ้างว่าเขาจะมี ลักษณะท่าทางในการบินยังไงเลื้อยยังไงเนี่ยครับ ก็ได้เทคนิคจากการดูภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็เอามานำใช้กับโดรนแปรอักษรนะครับ ก็ มาออกแบบดูครับ แล้วก็แบบจินตนาการไปด้วยว่าถ้าเกิดว่าออกแบบแล้วเนี่ยพอไปบินจริงๆมันจะเป็นยังไงอันนี้ครับ ความยากของพญานาคเนี่ยครับก็คือถ้าในงานนี้ครับเป็นโดรนสามร้อยลำ ความยากก็คือจำนวนโดรนที่มี น้อย แต่ว่าตัวพญานาคเขามีรายละเอียดที่เยอะครับ เราต้องออกแบบให้ตัวพญานาคเนี่ยเขาดูสวยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ แล้วก็ความยากอันที่สองก็คือจะเป็นการทำแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของพญานาคครับ ก็ความยากของเขาก็คือจะอยู่ตรงที่เวลาเขาเลื้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงเนี่ยครับ ด้วยความที่โดรนเนี่ยเขาต้องมีระยะห่างที่ต้องห่างกันเพื่อรักษาระยะห่างไม่ให้การชนกัน ในจังหวะที่เขาโค้งหรือจังหวะที่ขึ้นลงเนี่ยมันก็ก็จะมีทั้งกว้างแล้วก็แคบ ตรงแคบเนี่ยครับเราต้องระวังว่าห้ามให้โดรนเนี่ยเขามาอยู่ใกล้กันมากเกินไป ผมก็รู้สึกภูมิใจครับภูมิใจที่ได้ ทำในสิ่งที่คนไทยเนี่ยนับถือมาตั้งแต่ โบราณนะครับ ก็เราได้ได้เห็นมาเป็นโดรนแปรอักษรเนี่ยทำเป็นรูปพญานาคบินบนท้องฟ้าได้ ผมก็รู้สึกว่ามันเจ๋งดีครับ แล้วก็ภูมิใจ อนาคตนะครับ ผมก็มีมีหลายอย่างมากๆเลยที่ผมอยากทำครับก็ แล้วก็อาจจะแบบมีถ้าถ้ามีโดรนเพิ่มนะครับ ก็จะทำพญานาคสักพันลำนี่ครับ เราก็จะเห็นพญานาคที่เป็นรูปแบบของสามมิติเลยนะครับ แล้วก็ ก็ในในหัวก็ผมก็อยากทำอ่าเป็นเป็นธีมอ่าอวกาศแบบทำเป็นระบบสุริยะนี่ครับทำใหญ่ๆแล้วก็อาจจะเป็น มังกรกระพือปีกใหญ่ๆนะครับ ก็ต้องรอติดตามดู <laughs> ครับ